สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำการนวดฝ่าเท้าโดยใช้ BackJoy Massage Ball กันค่ะสำหรับนิ้วโป้งนะคะ เป็นจุดที่เชื่อมโยงกับสมองค่ะ และตรงบริเวณจมูกเท้าของนิ้วโป้งนะคะ เชื่อมโยงกับหัวใจค่ะ นิ้วชี้และนิ้วกลางเป็นบริเวณที่เชื่อมโยงกับดวงตา ส่วนนิ้วก้อยจะเป็นการเชื่อมโยงกับใบหูค่ะ ไล่ลงมาตรงบริเวณส่วนล่างของจมูกเท้ามาหน่อยหนึ่งนะคะ จะเป็นช่วงของปอดค่ะ ตับ และถุงน้ำดีค่ะ บริเวณตรงนี้นะคะ คือบริเวณที่เชื่อมโยงกับกระเพาะ ไต และถัดมาก็คือบริเวณที่เชื่อมโยงกับลำไส้ค่ะ ลองดูกันนะคะ นวดกดจุดง่ายๆกับฝ่าเท้าของคุณเอง ด้วย BackJoy Massage Ball ค่ะ